ภพ ชายหนุ่มวัย สามสิบเจ็ด ปี ต้องย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านของอดีตภรรยา หลังจากที่เธอจากไปอย่างกะทันหัน เพื่อมาดูแลแม่ผกา แม่ยายวัย หกสิบ ปี ที่เริ่มป่วยและอยู่ตัวคนเดียวในบ้านชนบทที่ห่างไกล ในทุกวันภพจะทำหน้าที่เหมือนลูกชายแท้ๆ ตั้งแต่ช่วยปลูกผัก เก็บหญ้า ไปจนถึงหุงหาอาหาร วิถีชีวิตที่เรียบง่ายและความอบอุ่นในตัวของแม่ผกา ค่อยๆ เติมเต็มช่องว่างในใจของเขา และกลายเป็นสายใยที่ผูกพันแน่นแฟ้น แม้ว่าความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากหน้าที่ แต่ความเข้าอกเข้าใจ และความผูกพันในช่วงเวลาแห่งการดูแลซึ่งกันและกัน กลับทำให้หัวใจของทั้งสองดวง เปิดรับความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเพื่อนบ้านเริ่มสงสัย และความลำบากในชนบททำให้พวกเขาต้องพึ่งพากันมากขึ้น ภพและแม่ผกาจะก้าวข้ามข้อจำกัดในสายตาของคนรอบข้างได้อย่างไร มารับฟังกันได้เลยค่ะ นิยายฟินๆ ในยามเย็นวันหนึ่ง หลังจากฝนตกหนักแล้ว ภพช่วยแม่ผกาเกี่ยวหญ้าในทุ่งนาที่ชุ่มน้ำ ทั้งคู่เดินกลับบ้าน พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบหยาดน้ำบนต้นหญ้า ภพ อย่าลืมเอาผ้าห่มมาด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา แม่ผกายิ้มพลางยื่นผ้าห่มผืนเล็กให้กับเขา แล้วแม่ล่ะครับ ห่มเองหรือยัง ภพหยุดเดินแล้วก็หันไปคลุมผ้าให้กับเธอแทน ภพนี่มันก็ขี้เป็นห่วงเหมือนกันนะเนี่ย แม่ผกาพูดด้วยเสียงที่นุ่ม ก็แม่เป็นคนสำคัญของผมนี่ครับ ภพตอบด้วยรอยยิ้ม จริงจังแต่แฝงด้วยความอบอุ่น แม่ผกานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มตอบ ถ้าภพยังห่วงแม่แบบนี้ต่อไป แม่คงสบายใจมากขึ้นทุกวัน เช้าวันหนึ่งภพตื่นแต่เช้ามาช่วยแม่ผกาทำอาหาร เขาเรียนรู้ที่จะหุงข้าวบนเตาถ่าน และทำน้ำพริกปลาทูจานโปรดของเธอ ภพฝีมือดีกว่าฉันซะอีกนะ แม่ผกาหัวเราะ พลางตักข้าวให้เขา ก็แม่เป็นคุณครูที่ดีไงล่ะครับ ผมก็อยากทำให้แม่กินเยอะๆ จะได้แข็งแรง ในขณะที่แม่ผกาอ้ำคำแรก เธอยิ้มและพูด แม่ดีใจที่มีคนดูแลแบบนี้ หลังจากที่แม่คิดว่าจะต้องอยู่คนเดียวไปจนแก่ ภพสบตากับเธอ พร้อมพูดอย่างจริงใจ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมอยู่ตรงนี้จะไม่ปล่อยให้แม่ต้องเหงาอีกต่อไปแล้วนะครับ ในเช้าวันหนึ่งภพกำลังตัดฟืนอยู่ที่ข้างบ้าน ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่สาดส่อง แม่ผกามองเขาจากหน้าต่างครัว เธออดคิดไม่ได้ว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้แค่เข้ามาเติมเต็มในฐานะลูกเขยคนเก่า แต่เหมือนเป็นเพื่อนร่วมชีวิตที่เข้ามาช่วยปลอบประโลมหัวใจเธอ ภพ แวะพักก่อนเถอะ เดี๋ยวแม่ไปยกน้ำมาให้นะ ไม่ต้องครับแม่ เดี๋ยวผมไปหยิบเอง ภพพูดพร้อมเช็ดเหงื่อจากหน้าผาก แต่แม่ผกากลับเดินเข้ามาหยิบขันน้ำที่วางอยู่ใกล้ๆแล้วส่งให้เขา ดูแลตัวเองบ้างนะภพ ภพรับขันน้ำมาก่อนจะจ้องใบหน้าของเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยน แม่รู้ไหมครับ ผมดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ไม่งั้นผมคงไม่ได้เจอช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้ว่าครอบครัวที่แท้จริงคืออะไร แม่ผกานิ่งไปก่อนจะยิ้มบางๆ ครอบครัวของเรามันไม่ได้สมบูรณ์หรอกนะภพ แต่แม่ดีใจที่แกยังอยู่ตรงนี้นะ ภพยื่นมือไปจับมือของเธอเบาๆ สำหรับผมครอบครัวนี้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะมีแม่อยู่ด้วย ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ภพกับแม่ผกา นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน พื้นที่รอบตัวพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีดและแสงจากหิ่งห้อยที่ระยิบระยับ แม่จำได้ไหมครับ ตอนที่เราทำสวนด้วยกันวันแรก ภพถามขณะมองท้องฟ้า จำได้สิ ตอนนั้นภพยังขุดดินไม่ค่อยจะเป็นเลย แม่ผกาพูดไปหัวเราะไปเบาๆ ผมอยากขอบคุณแม่ที่ให้โอกาสผมเข้ามาในชีวิตนี้อีกครั้ง ตอนแรกผมแค่คิดว่าจะมาดูแลแม่เพราะหน้าที่ แต่ตอนนี้เอิม ภพหยุดพูดก่อนจะมองหน้าเธอด้วยแววตาจริงจัง ผมรู้แล้วว่าที่นี่ไม่ใช่แค่บ้านของแม่ แต่มันคือบ้านของผมด้วย แม่ผกานิ่งไป หัวใจเธอเต้นแรง เหมือนสาวแรกรุ่นที่เพิ่งได้ยินคำสารภาพรัก เธอพยายามกลบเกลื่อนด้วยการหัวเราะเบาๆ พูดอะไรแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวแม่ก็เขินแย่สิ ผมจริงจังนะครับแม่ ผมอยากดูแลแม่ไปจนกว่าผมจะหมดแรง สายลมยามค่ำคืนพัดผ่าน ทำให้แม่ผการู้สึกอบอุ่นใจ เธอเอื้อมมือไปแตะแขนเขาเบาๆ แม่เองก็โชคดีที่มีภพอยู่ข้างๆ แม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีใครให้พึ่งพาได้อีก แต่ภพทำให้แม่เชื่อว่าโลกนี้ยังมีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างแม่จริงๆนะ คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ไฟในบ้านดับทั้งหลัง ภพจุดตะเกียงก่อนจะเดินไปที่ห้องของแม่ผกา แม่ครับ ไหวไหม ผมเอาผ้าห่มมาเพิ่มให้นะครับแม่ แม่ผกานั่งมองแสงตะเกียงพลางพยักหน้า แม่สบายดีจ้ะภพ ภพไม่ต้องเป็นห่วง แต่ภพยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขามองหญิงตรงหน้าที่เขารู้สึกว่าเป็นมากกว่าแม่ยาย เธอคือคนที่เขาอยากปกป้องไปตลอดชีวิต แม่ครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้แม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วนะครับ แม่ผกายิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือของเขาไว้ แม่เชื่อ เชื่อในคำพูดของภพ และแม่ก็เชื่อว่าชีวิตต่อจากนี้ไป จะมีความสุขเพราะภพอยู่ในนั้นนะ ภพโน้มตัวลงมานั่งข้างๆเธอ ท่ามกลางเสียงฝนที่กระทบหลังคาบ้าน ความใกล้ชิดระหว่างทั้งสอง เหมือนเป็นคำยืนยันของสายสัมพันธ์ที่ไม่มีคำพูดใดที่จะอธิบายได้ ในช่วงยามเย็นที่พระอาทิตย์ตกดิน ภพพาแม่ผกาไปนั่งเล่นริมฝั่งลำธารหลังบ้าน เสียงน้ำไหลเบาๆ เสียงนกที่ร้องขับกล่อม และกลิ่นดอกไม้ป่าอบอวลไปทั่วทุ่งนา แม่ผกาเอื้อมมือไปจับแขนของภพ ในขณะที่ทั้งคู่มองไปยันท้องฟ้าสีทองที่ค่อยๆมืดลง ภพเคยคิดไหมว่าชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะปล่อยให้เวลามันหลุดลอยออกไป ภพหันไปสบสายตากับเธอ ใจของเขารู้สึกแปลกไป เมื่อต้องรับรู้ความรู้สึกในอีกแง่มุมของเธอ แม่ครับ ทุกครั้งที่ได้อยู่กับแม่ ผมรู้สึกว่าเวลามันช้าไป เพราะว่ามันมีค่ามากเกินไปนะครับ แม่ผกายิ้มรับคำพูดนั้น ด้วยความรู้สึกอบอุ่นที่เติบโตขึ้นในใจของเธอ ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้เวลาในวันนี้ และทุกวันให้ดีที่สุดนะ ครับแม่ ภพตอบอย่างอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้เธอ บรรยากาศเงียบสงบ หัวใจของทั้งสอง เริ่มมีจังหวะเดียวกัน เสียงลมหายใจแผ่วเบา เหมือนจะบอกว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ภพค่อยๆยื่นมือไปจับมือของเธอ และกระซิบเบาๆ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแม่นะครับ แม่ผกาเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างอบอุ่น สายตาของเธอมีความหมายลึกซึ้ง แม่เองก็ขอบคุณที่ภพมาที่นี่ มาทำให้ชีวิตของแม่มีความหมายขึ้นอีกครั้ง ภพไม่สามารถต้านทานความรู้สึกนั้นได้อีก เขาค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า ก่อนจะทิ้งจูบอ่อนๆที่หน้าผากของแม่ผกา ความอบอุ่นในจูบนั้นทำให้ทั้งคู่รู้สึกเหมือนว่าเวลามันหยุดหมุน คืนหนึ่ง เมื่อฝนตกหนัก ภพและแม่ผกาอยู่ในบ้านกันตามลำพัง เขาทำอาหารเย็นด้วยมือของตัวเอง พยายามจะทำให้แม่ผกาหายเหนื่อยจากการทำงานหนักในแต่ละวัน ทำไมไม่บอกแม่ว่าจะทำอาหารเองนะภพ ถ้าแม่รู้แม่จะช่วยนะ แม่ผกาพูดอย่างเป็นห่วง แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผมอยากให้แม่ได้พักบ้างนะครับ อย่าเหนื่อยเกินไปเลย พบยิ้มบางๆ ก่อนจะเสิร์ฟอาหารที่เขาทำให้เธอ แม่ผกามองอาหารที่เสิร์ฟมา และเอ่ยอย่างจริงจัง พบนี่น่ารักจริงๆเลยนะ แม่ครับ พบกระซิบเบาๆ ขณะที่เขานั่งลงข้างๆแม่ผกา การได้ดูแลแม่มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมมีชีวิตใหม่นะครับ แม่ผกาเงยหน้าขึ้นและสบตากับเขา ความอ่อนโยนในแววตาของภพทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น แม่ก็เหมือนกัน ภพยิ้มและเอื้อมมือไปจับมือของเธอ แม่เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่แม่ผกาและภพกำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน พี่สาวของแม่ผกามาเยี่ยมเธอ โดยไม่ได้บอกล่วงหน้า สีหน้าของพี่แก้วเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม ผกา ฉันมีเรื่องจะพูดกับแกหน่อยน่ะ เสียงของพี่แก้วหนักแน่นจนบรรยากาศเปลี่ยนไปทันที แม่ผกามองพี่สาวอย่างสงสัย มีอะไรเหรอพี่ พี่แก้วเหลือบมองภพที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ก่อนจะถอนหายใจยาว ฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะผกา แกเป็นแม่ยายเขา แกควรจะรู้นะ ว่ามันไม่เหมาะสม คำพูดนั้นทำให้แม่ผกานิ่งงัน เธอก้มหน้าหลบสายตาของพี่สาว ขณะที่ภพหันมามองเธอ ด้วยความเป็นห่วง พี่ครับ ผมเข้าใจนะ ว่ามันดูแปลกในสายตาของคนอื่นเขา แต่สิ่งที่ผมรู้สึกกับแม่ผกา มันมาจากใจของผมจริงๆ และผมก็เป็นอดีตลูกเขยหรอกนะครับ ไม่ใช่ลูกเขยคนปัจจุบัน ผมพร้อมที่จะมาดูแลแม่ ไปจนสุดทางชีวิตของผมเลย พี่แก้วส่ายหน้า แล้วคนอื่นล่ะ เขาจะคิดยังไงกัน แกสองคนจะรับมือกับคำพูดของคนอื่นได้เหรอ แม่ผกากั้นน้ำตาก่อนจะเงยหน้าขึ้นมา สบสายตากับพี่สาว พี่แก้วคะ ความรักครั้งนี้อาจดูผิดแปลกในสายตาคนอื่นเขา แต่สำหรับผกามันเป็นรักครั้งแรก ที่ผการู้สึกว่ามีใครสักคนที่รักผกาจริงๆ และยอมรับในสิ่งที่ผกาเป็น พี่แก้วถอนหายใจอีกครั้ง แต่ไม่ได้ตอบโต้อะไร เธอเดินกลับไปทิ้งแม่ผกาไว้กับความรู้สึกสับสน ในเย็นวันเดียวกัน แม่ผกาออกไปนั่งริมคลอง เพื่อสงบสติอารมณ์ แต่ฝนตกหนักกระทันหัน ทำให้เธอต้องรีบเดินกลับบ้าน ระหว่างทาง เจ้าแต้มหมาตัวโปรดของแม่ผกา วิ่งเข้ามาเห่าเสียงดัง เหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง แม่ผกามองมันอย่างรู้สึกงุนงง แต้ม เป็นอะไรลูก เจ้าแต้มวิ่งวนรอบตัวเธอ ก่อนจะดึงชายเสื้อเหมือนจะพาไปทางหนึ่ง แม่ผกาตัดสินใจเดินตามไป และพบว่าภพกำลังยืนตากฝนรออยู่ที่ศาลาริมทุ่งนา แม่ ทำไมออกมาตรงนี้ ฝนตกหนักนะ ภพรีบเดินมาหาเธอพร้อมเสื้อกันฝน แม่ผกายิ้มบางๆ แม่อยากอยู่คนเดียว แต่เจ้าแต้มอ่ะพาแม่มาหาภพ มันรู้ว่าภพจะดูแลแม่ได้ไง ภพก็หัวเราะเบาๆ ก่อนจะเอาผ้าคลุมหัวให้เธอด้วย แม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะอยู่ข้างแม่เสมอละครับ เจ้าแต้มกระดิกหางอย่างมีความสุข ราวกับเข้าใจการพูดคุยระหว่างทั้งสองคน หลายวันต่อมาพี่แก้วแวะมาอีกครั้ง คราวนี้เธอต้องการพูดคุยกับภพตามลำพัง ภพ ถ้าแกจะรักน้องสาวของฉันจริงๆ แกต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าแกไม่ใช่คนที่พูดแต่ปาก ฉันจะไม่ยอมให้ผกาต้องมาเสียใจอีก และก็โดนชาวบ้านนินทาเอา ฉันไม่ชอบ ภพมองพี่แก้วด้วยความมุ่งมั่น พี่ครับ ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ และผมสัญญาว่าจะไม่มีวันทำให้แม่ผกาเสียใจหรอกครับ หลังจากนั้นภพพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พี่แก้วเห็นว่าเขาจริงใจ เขาช่วยดูแลไร่นาของครอบครัว ดูแลแม่ผกาไม่ให้เหนื่อยจนเกินไป และที่สำคัญเขาคอยยืนเคียงข้างเธอในวันที่เธอรู้สึกอ่อนแอที่สุด ในคืนหนึ่ง พี่แก้วเอ่ยกับแม่ผกาว่า แกเลือกดีแล้วนะผกา ฉันเห็นแล้วว่าภพรักแกมากจริงๆ ฉันขอโทษที่เคยกีดกันแก แม่ผกาน้ำตาซึมก่อนจะจับมือของพี่สาว ขอบคุณนะพี่ที่ยอมรับเรา ในเช้าวันหนึ่งหลังฝนตก แม่ผกากับภพยืนอยู่บนคันนา เจ้าแต้มวิ่งไปมาอยู่ในทุ่งหญ้า แม่ครับ ดูสิ สายรุ้งขึ้นแล้ว ภพชี้มือไปยันท้องฟ้าที่สดใส แม่ผกามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอม มันเหมือนกับชีวิตของเรานะภพ ฝนตกหนักแค่ไหน สุดท้ายก็มีสายรุ้ง ภพหันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก และไม่ว่าฝนจะตกอีกกี่ครั้ง ผมก็จะอยู่เคียงข้างกับแม่ตลอดไปนะครับ แม่ผกายิ้มก่อนจะจับมือของเขาไว้แน่น ขอบคุณนะภพที่เข้ามาในชีวิตของแม่ หลังจากที่พี่แก้วยอมรับความรักของคนทั้งคู่ ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างพากันแสดงความยินดี บ้างก็แซวกันอย่างเอ็นดู บ้างก็ช่วยจัดงานเลี้ยงเล็กๆให้กับแม่ผกาและภพ ได้เฉลิมฉลองรักใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมาย ในค่ำคืนที่พระจันทร์ส่องสว่าง ลานหน้าบ้านถูกตกแต่งด้วยโคมไฟเล็กๆ และดอกไม้ป่าที่ชาวบ้านช่วยกันหา ทุกคนพูดคุยและหัวเราะกันอย่างอบอุ่น แม่ผกาสวมชุดไทยเรียบง่ายแต่สวยสง่า ภพยืนอยู่ข้างๆ ในชุดผ้าขาวม้าพาดไหล่ ทั้งคู่มองดูทุกคนด้วยสายตาซาบซึ้ง แม่ครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของแม่ และให้แรงบันดาลใจกับผมได้ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแม่ ภพกระซิบข้างหู ขณะที่จับมือของแม่ผกาไว้แน่น แม่ผกาหันมายิ้มให้เขา ขอบคุณภพเหมือนกัน ที่มอบหัวใจให้แม่ แม่ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะมีความสุขได้ขนาดนี้ ขณะที่คนทั้งคู่พูดคุยกัน เจ้าแต้มก็วิ่งเข้ามากระโดดหมุนตัว รอบๆพวกเขาทำให้ทุกคนหัวเราะด้วยความเอ็นดู หลังงานเลี้ยงจบลง เหลือเพียงความเงียบสงบใต้แสงจันทร์ ภพพาแม่ผกาไปนั่งที่ระเบียงบ้าน ข้างกายมีเจ้าแต้มที่นอนหลับอยู่ แม่ครับ ภพเรียกเบาๆ จากวันนี้ไปเราเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อแม่เสมอ แม่ผกาหันมามองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข แม่ก็จะอยู่เพื่อภพเหมือนกัน เพราะภพคือคนที่เติมเต็มชีวิตของแม่ ภพค่อยๆโน้มตัวไปใกล้เธอ ก่อนจะกุมมือของเธอไว้ และทิ้งจูบอ่อนโยนที่หน้าผากของเธอ หลับฝันดีนะครับแม่ผกา เขาก็ซิบเบาๆขณะที่แม่ผกายิ้ม และเอนศีรษะพิงไหล่ของเขา เสียงลมพัดใบไม้ไหว เสียงจิ้งหรีดร้องประสานในคืนสงบ ลานหน้าบ้านที่ยังมีแสงโคมไฟเล็กๆส่องสว่างอยู่ และสายรุ้งที่ทิ้งท้ายในความทรงจำ รักที่อาจดูแปลกในสายตาคนอื่น กลับกลายเป็นรักที่งดงามที่สุดในหัวใจของเขา เขา เขา